ฮัลโหลสวัสดีครับผมครูไก่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ วันนี้ผมไม่ได้มากระโดดเชือก ไม่ได้มาสอนออกกำลังกายนะครับ วันนี้ผมจะ ไปเที่ยว ตอนนี้ก็คือกำลังจะไปรับลูกชายกับเพื่อนของลูกชายนะ เรามี โปรแกรมที่จะไปเที่ยวด้วยกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนเนาะ ก็ไม่ไกลไม่ไกลครับ ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละไป ขอตัวขับรถก่อนครับ ไปรับลูกชาย ถึงแล้วถึงแล้วนู่นนู่นนู่น ดูเลยดูเลยหนุ่มๆสามหนุ่มครับ รับหนุ่มๆเลย เอาของไว้หลังรถให้พ่อหน่อย หนุ่มๆไปเที่ยว มาดูกันนะครับว่า จุดหมายที่เราจะไปวันนี้คือที่ไหนนะครับ ยังไม่ถึงที่หมายเลย ฝนตกซะก่อนแล้ว ก็เย็นชุ่มฉ่ำ เนาะ ก็มาดูกันว่าที่ที่เรากำลังจะไปถึงเนี้ยจุดหมายของเราที่แรกนะ ดูว่าฝนจะตกหรือเปล่าหรือว่าฝนจะหายนะครับ โอเค ที่แรกของเรานะครับ ที่มาทริปวันหยุดนะครับ ก็คือ นี่เลยแกรนด์แคนยอนนะครับผมอยู่ที่ชลบุรีเนาะ ดูดิดูวิว สวยมากเลยนะครับผม บรรยากาศแบบเย็นร่มรื่นผมว่าที่นี่ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมก็ มาได้เลยครับแต่ว่าวันนี้มันฝนมันตกไง ถ้าเกิดมาวันที่ฝนไม่ตกมันอาจจะอากาศร้อนก็ได้นะแต่ตอนนี้คือลมเย็นมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเดินดูตรงอื่นครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดชมวิวที่สวยที่สุดของแกรนด์แคนยอนนะครับก็คือ นี่เลย เนาะ เป็นยังไงบ้างสวยป่ะ ว่าสวยอ่ะ สวยที่สุด เท่าที่แล้วดูน้ำก็จะออกเป็นสีเขียวเขียวมรกตเลยนะมองลงไปเนี่ย สั่น สั่นจริงๆเพราะว่าด้วยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนกลัวความสูงไม่ให้สั่นก็บ้าแล้วดูดิ เนาะ ก็ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สวยมากๆนะครับผมก็ แล้วก็จะมี ถ้าเกิดมีโอกาสดีๆจะได้เห็นรถไฟวิ่งผ่านนะอันนี้ก็เป็น ทางรถไฟนะครับ เนี่ย เดี๋ยว ไปดูกันว่าจุดต่อไปสถานที่ต่อไปที่ผมจะไปในวันหยุดนี้คือที่ไหนนะครับผม มาถึงจุดที่สองที่เรามาเที่ยวกันนะครับก็คือนี่เลย เขาสามมุกนะครับผมเรามาดูพี่ลิงกัน เนาะ มาดูพี่ลิงตอนนี้ก็ให้อาหารก่อนนะ เหมือนจะไม่ชอบ เอาให้ชอบกล้วยนี่ดูมานั่งดูมานั่ง ขอโทษพี่ลิง
ไม่เอาพวกเรือ เอาครับ ไม่ใช่ครับ
ใช่เหรอ เฮ้ยไปเพื่อน ไปเราเดินทางต่อ
หนีบมือมาพอมันลง เฮ้ยสองตัวอยู่ข้างบน
เอาอะไรล่ะ
มีตัว
จะเอาอะไรเอาอะไร
นี่ไงมือ
จะเอาอะไรอันนี้ เออนั่นแหละ มันมองอะไรอ่ะ
เอาแล้วทิ้ง
คือรับแบบไม่เต็มใจมากเอาจริง
รถคันนี้มีแต่คนมีแต่ลิง คราวนี้มาดูตรงจุดขึ้นเขาสามมุกนะครับก็คือลิงจะขวางถนนเราเลยเยอะมากๆเลยครับดู ตรงนี้อาหารที่ คิดว่าลิงน่าจะชอบที่สุดเชื่อไหมว่าเป็นอันนี้ ถั่ว เอาเด็กๆถั่ว เดี๋ยวดู เล่นมันซับ ซับ
เจ้าหน้าที่เห็นป่ะ
มันชอบกินถั่วไหมสุด
เฮ้ย ปิด
เอาเข้ามาเลย เอาให้มันดิเออนั่นแหละก็ยื่นให้มัน ลิงถ้ามาเขาสามมุกนะแนะนำให้ซื้อนะครับก็คือ ถั่วดินคั่วนะลิงจะชอบมากลิงชอบถั่วดินมากที่สุด ตัวเล็กนะครับแนะนำตัวเล็กยื่นให้ได้แต่ตัวใหญ่อย่ายื่นให้แบบนี้นะเพราะตัวใหญ่จะดุ ใช่ไหม ทำไมนะครับ เอ้ยยา โยนให้อย่างนี้ดีกว่านะปลอดภัย รับ รับ เดี๋ยว ครับ ด
ตัวข้างบีนตัวข้างบน
ข้างบนเอาไอ้หนุ่ม ไม่พลาดเฮ้ย เราไปขู่เขาทำไมเรา โยนให้นะมันจะเก็บไว้ตรงกระพุ้งแก้มนะ ถ้าเกิดมันกินไม่ทันมันเก็บไว้ที่กระพุ้งแก้ม โอเคไป มาดูข้างบนดีกว่า นั่นแน่มันเอามือถูอ่ะ คือรู้แล้วตัวไหนตัวไหนอะโจแต่คือตอนนี้ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัว ไปเหยียบหางลิง ไปเหยียบหางลิงทำไม แล้วมันก็ดูดิ
ขอโทษ
ไปเหยียบหางมันทำไมเกิดสังเกตดีๆนะตรงหน้าอกของลิงทุกตัว หรือว่าส่วนมากนะจะมีบาร์โค้ดเพราะว่าบาร์โค้ดเนี่ยที่เขาทำไว้เพราะว่ามันทำหมันแล้วใช่ไหมตากล้อง
ใช่ค่ะ
เนาะก็จะมีบาร์โค้ดบางตัวก็ไม่มีเพราะว่าเป็นยังเป็นเด็กอยู่ทำหมันไม่ได้ขอให้มีลูกสักข้อนึงก่อน เอายายยิ้มให้อีกแล้วมันยิ้มให้ แน่
เหมือนจะอิ่มแล้วอะ
คือถ้าตัวไหนเราตัวไหนมันดุนะเราก็เลือกที่จะวางให้ดีกว่านะเราจะไปยื่นให้กับมือ อย่างตัวนี้ก็จะไม่มีบาร์โค้ดเห็นไหมตัวนี้คือยังเป็นลิงเด็กอยู่ ยังแบบ ตัวผู้ตัวเมีย
ทำหมันถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดมีบางคนก็คือทำหมันแล้วแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสุขภาพ
ทำหมันแล้ว ใช่คือลิงไม่ได้กะเลกะลาดนะลิง่ที่นี่ไม่ได้ลิงกะเลกะลาดไม่ได้ยกพวกตีกันนะ
ดูแล ใช
<laughs> ไม่มีหรอกยกพวกตีกันโอเค เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปที่จะไปเที่ยวกันครับผม โอเคก็มาถึงสถานที่หรือเป้าหมายที่เราตั้งใจมาวันนี้นะครับก็คือที่นี่เลยชายหาดบางแสนนะครับผม ตอนมาฝนตกนะช่วงอยู่บนมอเตอร์เวย์ฝนตก แต่ตอนนี้นี่เป็นเวลาเที่ยงพอดี ท้องฟ้าแจ่มใสมากคือ ท้องฟ้าเปิดโล่งอ่ะเปิดพร้อมที่จะให้เด็กๆนะครับ ได้เล่นน้ำ เนาะได้เล่นน้ำทะเลกัน วันนี้ก็คือมา เขาเรียกอะไรมาตากผิวให้มันดำให้มันเข้ม กินอาหารทะเลด้วย
โอ้คนอย่างเยอะ
ดูดิดูดิคนเยอะไหม
โอ้ คนเยอะจังวะ
มาเดี๋ยวเราจะไปดูตรงชายหาดกันเลยนะว่าคนเยอะๆสักแค่ไหน
ตอนนี้มาบางแสน
โย่
แล้วไม่มีคนมาเดินควงแขน
ชาแฮ่
ได้ต่อ
ไอ้ต่อดิมันต้องต่อโจ้โจ้ ต้องโจ้โจ้แล้ว
ตอนนี้เรามา บางแสนแล้วไม่มีคนมาเดินควงแขน เล็ก <laughs> คิดไม่ออก
ใช่แล้ว ถึงแล้วครับผมชายหาดบางแสน คนก็เยอะในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแต่เยอะเยอะมากๆนะครับผมก็ วันนี้ผมจะมาเล่นกับเด็กๆนะครับโดยการนั่งเรือบานาน่าโบ๊ทหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็คอยติดตามดูนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกินก่อนแล้วค่อยมา ถอดชุดเล่นน้ำก่อนจะไปเล่นน้ำก็ต้องเติมพลังกันก่อนนะ ให้เด็กๆก็เติมพลังกันก่อน มาทะเลก็ต้องสั่งอาหารทะเลนะ จ้าเอ๋ ตอนนี้เราก็จะเล่น บานาน่าโบ๊ทนะครับกับเด็กๆเนาะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเราต้อง safety ก่อนเนาะ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน โอเค ไม่ได้เอา GoPro มานะวันนี้ก็ เอาเป็นแค่นี้ก่อนแหละคอยถ่ายให้ด้วยนะ ไปแล้ว โอ้ เหนื่อยมาก สามรอบ
สนุกไหมคะ
สนุก แต่ว่าเหนื่อย โอ้โห
เทไปกี่รอบ
เทสองรอบล้มเองหนึ่งรอบไอ้ซับมันอ้วน
อย่าว่าน้อง
ไอ้ซับมันอ้วนคือ
เป็นไงบ้างคะจากที่เล่น Banana Boat มาสนุกไหม
คนแรก
พี่ก้อง
คือถ้าหัวทำล้มก็ท้ายก็ล้มตาม
ใครอยู่หัวอะคะ
นู่นเลยครับ
วาย
เบสอะเบสอะ
สนุกไหมเบสสนุกไหมคะ
สนุกครับ
เท่าไหร่ครับ
แบบน้ำเค็มมากครับ
<laughs> ของแท้ใช่ไหมครับล่ะครับ
สนุกครับแสบตา
เพราะอะไรแสบตา
เฮ้ยร้องไห้เหรอ
พาลมครับพาลม
อาพาโล โอเค เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็สนุกเหนื่อยมันนะ ก็เดี๋ยวถามเด็กๆดูว่าวันนี้ ก่อนที่จะสอบพามาเที่ยวบางแสนก่อนเนี่ย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง นี่เลยผู้ชาย เป็นไงนี่มานี่นี่โอ้โห ครับ <laughs> เป็นยังไงความรู้สึก
สนุกไหมวันนี้
สนุกครับ สนุกก็เรื่องครับวันนี้ support แรปโชว์
โชว์รับให้หน่อยค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้
สนุกครับ
นะ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อิ่มไหม
อิ่มครับ
โอเค เบส ไอเบสมันจะเป็นสายหมอบนะ สายหมอบ เป็นไงความรู้สึก
สนุกครับ
สนุกอิ่มไหม
อิ่มมากครับ
มาอีกไหม
ได้ครับ
มีโอกาสมาอีกฮะโอเคเดี๋ยวตอนนี้คือเราจะต้องเตรียมตัวไปอาบน้ำแล้วเนาะเพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมกับเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผมโอเคขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับ โอเค หลังจากอาบน้ำเสร็จเราก็จะมากินข้าวมื้อเย็นนะครับก่อนที่เราจะกลับเข้ากรุงเทพเนาะ ก็ ไม่ไกลจากที่เราเล่นน้ำเมื่อกี้นี้ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วยังไงขอตัวไปกินข้าวก่อนครับ โอเค ก็เพิ่งกลับมาถึงนะครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มนะครับผมก็ โหทริปวันนี้ก็พาเด็กๆไปเที่ยวบางแสนนะครับผมแล้วก็ไปแกรนด์แคนยอนของอยู่ที่ชลบุรีเนาะ เล่นน้ำทะเลเล่นบานาน่าโบ๊ทอะไรอย่างนี้นะครับก็เหนื่อยเพลียนะครับแล้วก็ขับรถด้วย ก็ สำหรับวันนี้ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทริป เนาะทริปแบบทริปเร่งด่วนดีกว่านะใช้ว่าทริปเร่งด่วนก็ผมจะพยายามทำคลิปแบบนี้ออกไปนะครับก็ถือว่าเป็น EP ที่ 1 เลยนะครับผมก็คือวันหยุดของครูไก่นะครับผมมาดูกันว่า วันหยุดของครูไก่ EP ที่ 2 นะครับจะเป็นยังไงก็ถ้ายังไงฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็คอยติดตามด้วยนะครับว่า EP หน้าผมจะไปที่ไหนแล้วผมจะทำอะไรหรือจะกินอะไรนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวนอนก่อนครับบ๊ายบาย